ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาครั้งที่ 1 ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลของผู้รับการประเมิน นายคมสันพลพุทธา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านละเวียแปลงคุรุราชบำรุง วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 2 ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชา วิทยาศาสตร์ทั่วไป จากสถาบันราชภัฏบุรีรัมย์สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท หลักสูตร รัฐศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชา รัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท หลักสูตรการศึกษามหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการพนักงานส่วนตำบล ในตำแหน่งนักวิชาการศึกษาระดับ 3 สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลประทัดบุ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2547 ปีพุทธศักราช 2555 ตำแหน่งนักบริหารการศึกษา ผู้อำนวยการกองกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนตำบลประทัดบุ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย ปีพุทธศักราช 2556 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านละลมพนู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 2 ปีพุทธศักราช 2562 ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านละลมพนู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 2 ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการ โรงเรียนบ้านละเวีย แปลงคุรุราชบำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 2 ตั้งแต่วันที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 โรงเรียนบ้านละเวียแปลงคุรุราชบำรุง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 406 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 22 คน วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านละเวียแปลงคุรุราชบำรุง โรงเรียนบ้านละเวี้ยแปลงคุรุราษฎร์บำรุง เป็นโรงเรียนคุณภาพ จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ และมาตรฐานสู่สากล บนพื้นฐานความเป็นไทย และดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้การบริหารงานของนายสุธีรพันธ์พูลผล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านละเวี้ยแปลงคุรุราษฎร์บำรุง ซึ่งแบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น 4 ฝ่ายดังนี้ 1. การบริหารงานวิชาการ 2. การบริหารงบประมาณ 3. การบริหารงานบุคคล 4. การบริหารทั่วไป ผู้รับการประเมินขอรายงานผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ตามตัวชี้วัดการประเมินสัมฤทธิผลดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ 1.1 การบริหารงานวิชาการ มีการดำเนินกิจกรรมทางวิชาการดังนี้ มีส่วนร่วมจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีการจัดทำฐานข้อมูลคุณภาพ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการพัฒนาครูด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการ มีการพัฒนานักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการ มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม และเอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน มีการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐาน ด้วยวิธีการและรูปแบบที่หลากหลาย มีระบบนิเทศกำกับติดตาม ประเมินและรายงานผลการดำเนินงานที่ชัดเจน มีการดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทยดังนี้ มีการส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างความตระหนักและให้ความรู้แก่ครู มีการส่งเสริมสนับสนุนการนำความรู้สู่การปฏิบัติ มีการส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดทำสื่อหรือนวัตกรรม มีการวางแผนนิเทศและติดตาม มีการสรุปติดตาม รายงานผลและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง 1.2 การบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงบประมาณดังนี้ มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนการบริหารงบประมาณ ดำเนินการตามแผนงบประมาณ บริหารจัดการงบประมาณที่มีอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา จัดทำรายงานทางการเงินของสถานศึกษา มีการดำเนินการตามระเบียบพัสดุ และการดำเนินการตรวจสอบภายในในสถานศึกษา มีกิจกรรมการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษาดังนี้ ได้มีการบริหารงบประมาณการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่ายมาใช้ประโยชน์เพื่อการศึกษา โดยการบริหารงานตามแผนปฏิบัติการ มีการใช้งบประมาณให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด 1.3 การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ มีการดำเนินกิจกรรม การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย และการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพดังนี้ มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนการบริหารงานบุคคล จัดทำคู่มือการบริหารงานบุคคล ดำเนินการตามแผนการบริหารงานบุคคล มีการบริหารจัดการบริหารงานบุคคลที่มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา จัดทำแผนการส่งเสริมวินัย และการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ ดำเนินการกิจกรรมส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพดังนี้ ดำเนินการตามแผนงาน โครงการ หรือกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้วยวิธีการหลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการจำเป็น มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ติดตาม ประเมินผลการพัฒนา นำความรู้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และการปฏิบัติงานในหน้าที่ มีการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ โดยการเข้ารับการอบรมหลักสูตรต่างๆทุกคน คิดเป็นร้อยละ 100 1.4 การบริหารทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงานทั่วไปดังนี้ มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนการบริหารงานทั่วไป ดำเนินการตามแผนการบริหารทั่วไป มีการบริหารงานธุรการสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลสูงสุดต่อสถานศึกษา จัดทำแผนการใช้อาคารสถานที่ ดำเนินการตามแผนการใช้อาคารสถานที่อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด ปรับปรุงซ่อมแซมอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อม ปรับปรุงภูมิทัศน์ แหล่งเรียนรู้ให้เอื้อต่อบรรยากาศการจัดการเรียนการสอน เน้นความปลอดภัย สะอาด ตลอดจนดำเนินการตามมาตรการและแนวทางการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 มีการดำเนินการให้ผู้ปกครองให้สถานศึกษามีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชนดังนี้ มีการดำเนินการตามโครงการ แผนการ หรือกิจกรรมที่ปฏิบัติงานร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน สถานศึกษาได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชน สถานศึกษามีส่วนร่วมในการเรียนรู้ของผู้เรียนตามศักยภาพ จัดทำรายงานผลการดำเนินงาน และมีการรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้เกี่ยวข้อง ตัวชี้วัดที่ 2 ผลการดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2.1 มีการวางแผนและกระบวนการทำงานที่มีความเหมาะสม และสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ การปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือแบ่งเบางานท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ในการดำเนินงานได้ศึกษานโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการวางแผนและมีกระบวนการทำงานพิจารณาจากงานที่ทำเป็นระบบ ยึดหลักการมีส่วนร่วม ทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มีการกำหนดผู้รับผิดชอบโครงการกิจกรรม เป็นการนำนโยบายสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม มีการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และสรุปผลการดำเนินงาน มีการรายงานผลการดำเนินงาน เพื่อพิจารณาปรับปรุงแก้ไข ใช้พัฒนางานในโอกาสต่อไป 2.2 มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือผู้บริหารโรงเรียน มีการกำหนดทิศทางการบริหารโรงเรียนอย่างเต็มกำลังความสามารถ ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในหน่วยงาน ส่งผลให้โรงเรียนเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 3 ผลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษามีการบริหารจัดการสถานศึกษาดังนี้ การมีส่วนร่วมจากการทำแผนหลายภาคส่วน มีแผนการปฏิบัติงานที่ถูกต้องชัดเจน มีโครงการกิจกรรมดำเนินการตามแผน ส่งผลให้การดำเนินงานมีประสิทธิภาพ มีการกำกับติดตาม ตรวจสอบ มีการรายงานผลการปฏิบัติงาน มีการปรับปรุงแก้ไขและพัฒนา มีผลงานที่เป็นแบบอย่างที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา มีการเผยแพร่ผลงานต่อผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีการจัดทำจดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ สู่ภายนอกและชุมชนอย่างต่อเนื่อง ในโอกาสนี้ ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการสุทธิรพันธ์พูลผล คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านละเวี้ย แปลงคุรุราษฎร์บำรุง ที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ที่ทำให้ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาอย่างเต็มภาคภูมิ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีจิตอันดี ผู้รับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำพร้อมนำไปปฏิบัติ และพัฒนาตนเอง พัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีต่อสถานศึกษา ต่อนักเรียนผู้ที่จะเป็นเยาวชนที่ดีของชาติสืบไป ขอกราบขอบพระคุณ